เทศกาลปีใหม่ไทยเวียนมาถึงอีกครั้ง พิธีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ยังคงถือปฏิบัติสืบทอดต่อเนื่องกันมาอิ่มเอิบใจกันทั่วหน้า ทั้งผู้ให้พรและผู้รับพร พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์งดงามแบบไทย จึงต้องมีของว่างแบบไทยๆอย่างเมี่ยงคำไว้รับรอง จากงานวิจัยของสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าในเมี่ยงคำหนึ่งคำนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย ในงานล้อมวงกินเมี่ยงคำมีการสาธิตทำน้ำเมี่ยงคำสูตรดั้งเดิมเริ่มจากนำมะพร้าวคั่วมาโขลกให้ละเอียด หอมแดงขิงและกะปิโขลกรวมกันจนละเอียดดีแล้วจึงนำน้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำเปล่าตั้งไฟกลางจนละลายนำมะพร้าวคั่วกับหอมแดงขิงกะปิใส่ลงไปเคี่ยวให้เดือดอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงโรยถั่วลิสงป่นก็จะได้น้ำเมี่ยงคำอย่างที่เห็น อืม น้ำเมี่ยงคำสูตรนี้นะครับเป็นสูตรดั้งเดิมซึ่งประกอบไปด้วยสมุนไพรและเครื่องปรุงหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวคั่วถั่วลิสงขิงหรือหอมแดงนะครับถ้าขาดวัตถุดิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปอาจจะทำให้รสชาติความอร่อยนั้นลดลงไปได้ครับ การรับประทานเมี่ยงคำสะท้อนความละเมียดละไมของวัฒนธรรมไทยได้เป็นอย่างดีเริ่มตั้งแต่การจีบใบเมี่ยงที่อาจใช้ใบชะพลูหรือใบทองหลางใส่เครื่องเมี่ยงให้ได้สัดส่วนที่พอดีนับเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว เมี่ยงคำนอกจากจะเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมายหลายชนิดแล้วนะครับยังเรียกได้ว่าเป็นการฝึกสมาธิเราด้วยครับเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละคำนะครับต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำเป็นอย่างมากเพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยและกลมกล่อมมากที่สุดครับ น้ำจิ้มเมี่ยงคำให้รสหวานจากน้ำตาลรสเค็มจากกะปิกับน้ำปลาและความมันจากมะพร้าวคั่วประกอบกับเครื่องเคียงต่างๆทั้งมะนาวพริกถั่วลิสงทำให้ได้รสชาติที่อร่อยและกลมกล่อมแต่น้ำจิ้มควรใส่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีเพื่อผสานรสเครื่องเมี่ยงให้เข้ากันรวมทั้งไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย เมี่ยงคำหนึ่งคำประกอบด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์จำนวนมากเช่นวิตามินซีจากมะนาวสารต้านอนุมูลอิสระจากหอมแดงขิงที่ช่วยในการขับลมหรือใบชะพลูกับใบทองหลางที่ประกอบด้วยใยอาหารช่วยขับไขมันและของเสียออกจากร่างกายโดยเมี่ยงคำหนึ่งคำให้พลังงานแก่ร่างกายประมาณ สี่สิบ กิโลแคลอรี่หากทานเมี่ยงคำเป็นของว่างปริมาณที่เหมาะสมคือประมาณ ห้า คำจะได้พลังงาน สองร้อย กิโลแคลอรี่คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ร่างกายต้องการในหนึ่งวัน
ได้ใยอาหารประมาณ สี่ กรัม ซึ่ง สี่ กรัมเนี่ยก็ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการที่เราควรจะได้นะคะ ซึ่ง สี่ กรัมเนี่ยบางทีอาหารบางอย่างเนี่ยบางทีอาหารในหนึ่งจาน เช่นเราทานข้าวผัดกะเพราเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ใยอาหารถึง สี่ กรัม นะคะ แต่นี่เมี่ยงคำห้าคำเนี่ยเราได้ใยอาหารถึง สี่ กรัม ซึ่งถือว่าเยอะ นะคะ ถ้าเราสังเกตเราไปซื้ออาหารที่มีฉลากต่างๆ แล้วลองดูเนี่ยอาหารส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใยอาหาร ใยอาหารจะได้มาจากการทานผักและผลไม้
ประโยชน์ที่มากมายและรสชาติที่ครบเครื่องทำให้เมี่ยงคำเป็นอาหารที่ควรค่าแก่การสนับสนุนให้สืบทอดอยู่คู่สังคมไทยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา พงศ์เกษม สัตยาประเสริฐ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน